ไง งานเลี้ยงไม่สนุกเหรอ
ทำไมพี่คิดแบบนั้นน่ะ
ก็นายมาอยู่ที่สระว่ายน้ำ มาอยู่ที่ comfort zone ของนายไง นายก็จะจบตามฉันมาอยู่แล้ว ฝึกงานก็เก็บตั้งแต่ปี2แทบไม่มีอะไรต้องไปมหาลัยแล้วมั้ง ไม่ดีใจเหรอ หรือไม่อยากรีบจบมาทำงานกับพ่อ มาช่วยพี่ หรือว่า นายมีห่วงอะไรที่มอ
พี่อะ เก่งไปซะทุกอย่าง รู้ทุกเรื่อง ผมไม่เคยคิดแข่งกับพี่หรอก
ไม่หรอก ฉันไม่ได้เก่งทุกอย่าง แล้วก็ไม่ได้ชนะนายทุกเรื่องด้วย ก็มีอยู่แค่เรื่องเดียว ที่ฉันไม่เคยชนะนายได้
อยากจะแก้มือหน่อยไหมล่ะ เดี๋ยวจะหาว่าผมใจแคบไม่ได้นะ
เอาสิ ไอ้น้อง
นายทำอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ก็ต้นไม้ ทำไมเหรอ
มันขี้ตกใจมาก มันขี้น้อยใจ ถ้านายทำให้มันเสียใจ มันจะไม่ยอมให้นายเห็นมันอีกเลย
ไหนมีด้วยเหรอ จริงๆด้วย แล้วมันอยู่ในนั้นได้ยังไงอ่ะ มันสังเคราะห์แสงได้ด้วยเหรอ
ได้สิ มันสังเคราะห์แสงได้ด้วยตัวเอง นายไม่เคยเรียนเหรอ
เคยดิ ตอนป.3 ไง แล้วถ้ามันไม่สังเคราะห์แสงด้วยตัวเองล่ะ
มันก็จะไม่มีสีเขียวไง
อืม เหมือนสีขาวบนหัวคุณยายอะนะ
งอกเลย
แล้วมันจะโตได้อีกไหมอะ
ไม่แล้วล่ะ
ทำไมอะ
มันคงตัวเล็กเหมือนฉันมั้ง
สวยจัง นายทำอะไรอ่ะ
ก็นายชอบมันไม่ใช่เหรอ
อืม
เอามือมาสิ
อืมสวยขอบใจนะ
อืม
แล้วมันชื่ออะไรอ่ะ
มันไม่มีชื่อหรอก
แล้วจะให้เรียกมันว่าอะไรอ่ะ
คิม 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 มากินข้าวก่อนมาลูกมา
งั้นเดี๋ยวเราไปกันนะ ขอบใจนะไอ้ตัวเล็ก